พักเรื่องกีตาร์มาดูเอฟเฟกต์มั่งนะครับ เป็น pedalboard ของลูกค้านะครับนำมา ต่อสายนะครับ บอร์ดเนี้ยมันเป็นบอร์ดพลาสติกแข็งนะ ซึ่งจริงๆ แข็งแรงพอที่จะเหยียบได้เลย ปัญหาคือสายเนี่ยที่เขาซื้อไปเนี่ยมันไม่สามารถ ร้อย เข้ามา tuner ได้นะครับ เพราะว่ามัน <laughs> ติดหัว คือไอ้บอร์ดพลาสติกเนี่ยรูมันเล็กนะครับจำเป็นต้องถอดหัวก่อนนะครับ ก็ผมถอดหัวแล้วเดี๋ยวใส่ร้อยสาย patch cable นะครับไปที่ wah นะครับ รวมๆแล้วคลิปนี้จะเป็นรีวิวเสียงนะครับ ก็เลื่อนไปนาทีที่ 4.30 ได้เลย เดี๋ยวดู chain หน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ in หรือ out ไม่รู้ แต่สักอัน เข้า tuner ร้อยทะลุบอร์ด เอาออกไม่ได้แล้วนะ อ่ะ อีกเส้นหนึ่ง เราจะไป Rat Rat มาที่ Tube Screamer ข้ามหนึ่งบรรทัด อีกเส้นก็เป็นสายยาวนะครับ จาก Rat เข้า Tube Screamer แถวบน chain คือ Cry Baby Junior มาแถวล่างเป็น tuner จบที่ Rat แล้ว Rat มาที่ตัวนี้ครับ Tube Screamer Mini นะครับ แล้วก็ไปจบที่ Carbon Copy by MXR นะครับ TT Pedal เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยนะครับ เป็นสั่ง Custom Shop ได้นะครับ ก็เข้าไปดูที่เพจของร้านเขาก็ได้นะครับ ตัวนี้พิเศษคือใช้ US Part นะครับ
เรียบร้อยนะครับ เข้า Tube Screamer นี่น่าจะ in out เข้า tuner run ปุ๊บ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 เข้า tuner เอ้ย เข้า Tube Screamer เข้ากราฟิก นี่หายไปก้อนหนึ่ง เดี๋ยวหาอะไรมาแทน
ก็เดี๋ยวทดสอบ chain หน่อยนะครับ
ลองเสียงก่อน
เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ต่อผิดนะฮะ อ่ะก็เมื่อกี้คือการ ตัดต่อสายไฟนะ แล้วก็ร้อยผ่าน pedalboard ตัวนี้ไม่น่าแพงนะ เป็นพลาสติกนะ เหมือนผมเคยเห็นสีขาว ตามแอปส้มนะฮะ เดี๋ยวทำคลิป รีวิว ไอ้นี่ดีกว่า ผมอยากได้เหมือนกัน Cry Baby Junior นะ เดี๋ยว อ่ะ insert รูปให้ดู กับ TT Pedal นะ Rat นะ Rat by TT Pedal เช็ค Rat แป๊บ โอ้ เฮ้ย ดีว่ะ
โอ้ ดี เมซ่าไหม ตัวนี้ของลูกค้านะครับ TT Pedal ที่เป็น Rat Poco Rat Clone นะ เดี๋ยวเทียบกับ OCD บังเอิญมี OCD พอดีนะครับ ตัวนี้ใช้แต่ของดีๆนะ Carbon Copy แล้วก็ Cry Baby นะฮะ Tube Screamer Mini อันนี้เฉยๆ ไม่รู้ดีหรือเปล่า อันนี้ของผมเอามาต่อ อันนี้ของ คุณ C นะครับ C Mojo ตัวนี้ทำเป็นCustom Shop นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไร US Part ด้วยนะ ก็เดี๋ยวฟังเสียงแรดเป็นหลักแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็มี3 knob เหมือนกันเป็น Dist Over Volume แล้วก็ Filter นะ ก็สำคัญของคนที่เล่น Rat นะครับที่คือการกวาดฟิลเตอร์เนี่ยแหละ ซึ่งผม ลองแรดหลายทีไม่ชอบนะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ดู กีตาร์ที่ใช้นะครับ Gibson Les Paul ตัวนี้ Tribute นะครับ ประมาณปี 17 หรือ 13เนี่ยจำไม่ได้ 17 17 โอเค เริ่มกันที่ Cry Baby นะฮะ ก็เป็นไซส์กลางนะ มันมี Baby Mini นะครับ แล้วก็มี ตัว Full Size นะครับ ตรงนี้ด้านข้างมีสวิตช์3แก๊กนะ แก๊กบนสุดนะครับ เมื่อกี้ไปแก๊กที่2นะฮะ เหมือนจะกวาดได้กว้างกว่านะครับ โอ้ Cry Baby อันนี้ดีนะ มันมีไฟนะ อันนี้เดี๋ยวเผื่อมองไม่เห็น อ้าว ลืมกด จะมีไฟบอกนะ ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่มีนะ ตัวนี้มีไฟนะ อ้อถือว่าทำการบ้านมาดีนะครับสำหรับจิมดันลอปนะครับ ไปพระเอกดีกว่า ฟิลเตอร์เที่ยง ผมว่ามันก้าวร้าวไปหน่อย ลด distortion ลงนะครับ เหลือที่บ่ายสาม มันคนละชนิดกันนะ แต่ว่าเป็นสไตล์เรียกว่าอะไร high gain เหมือนกัน เป็นMesa หรือ Marshall อันนี้เป็น Marshall นะฮะOCD มีความเนี้ยบของเสียงมากกว่านะ ในความเรียบร้อยเหมือนเนื้อผ้าเนี่ย ตัวนี้จะ เนี้ยบกว่า แต่ Rat มันก้าวร้าวกว่า มันไม่ใช่ไม่เนี้ยบนะ เดี๋ยวเช็คฟิลเตอร์หน่อยครับ โอ้ OCD มีความแน่นนะทุบ Screamer Mini หน่อย ไม่แย่นะ อันนี้ของคุณซี ของซีเนี่ยต้องเปิดโทนเยอะหน่อย แตกน้อยหน่อยนะครับผมพยายาม ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะทำแบบ OD1 นะครับ ตัว Carbon Copy ไม่มีเปิด tail นะ ปิดก็คือ off เลย ก็เป็น analog circuit ล้วนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกดิจิตอลหรือพวกมี preset อาจจะเปิด tail ได้นะ ตัวนี้เปิด tail ไม่ได้ แต่มี mod นะ mod หน่อย ก็จะเป็นเสียงคอรัสหรือว่า modulation เพิ่มมานะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้เอาออกได้ใส่ reverb ใส่อะไรอย่างอื่นดีกว่านะครับ สำหรับ <laughs> กราฟิก EQ นะ Noise Gate จำเป็นไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะ ก็แล้วแต่แนวนะ noise gate ช่วยได้เยอะเลยนะ ใช้งานได้จริงนะครับ noise gate ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ว่าก้อนใหญ่ไปหน่อย <laughs> สำหรับ noise gate นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน
ขอบคุณที่รับชมและติดตาม fret12th Music Shop and More นะครับ เดี๋ยวมีอีกสัก 2 คลิปนะครับ เกี่ยวกับ Pedal นะครับ ก็กีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret12th Music Shop and More และเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ